มันจังค่อยมีหมองตั้ง
สวัสดีครับสุระสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยของพ่อรัฐนะครับพ่อรัฐ แม่นมากนะครับ พี่น้อง เอามาหอดมาถึงบ้านพ่อรัฐแล้วเอาไปฟังน้ำกันว่า เพิ่นที่มีแนวทางฝากตอนพี่น้องทั้งบ้านตัวใดนะครับเอาไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
นี่มาตามโค้งสุดท้ายครับ
มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ไว้เอาเขียนไปเลยงวดนี้บ่หลายตัวหรอก
แขนเลยบ่พ่อ
เขียนเลย มื้อเช้าฝากร้านไปซื้อ100 คูณ 100
อุ้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยว พ่อฝันไปพ่อฝันบ่
มา
ฝันบ่ครับ
ไว้
แสดงว่าฝันดี
ก็สิว่าฝันอยู่บ่เฮ้ยจังได
แก้ความฝันสู่ฟังแหน่พ่อ
โอ้ยฝันก็จะฝันจังไดบ่ต้องโกงเก่งไปซื้อแต่ว่าสิว่าจังไดบ่มันตายสิแม่นยิ่งนี่แม่นอยู่นี่แม่
อืม
แต่เก่าได้เงินบ่พ่อ
โอ้ยแต่เก่าว่ามันได้เงินเลย
ฝันมาลงคงเคียงฝันว่าจังไดพ่อ
จำบ่ได้
สักกะโยงไปรถบ่
เออ
แต่ว่าคือ มั่นใจแท้พ่อ
เอามั่นใจนี่มีเท่านั้นไหม
ของบ่หลายติ
ของบ่หลาย วัน
เฮ้ย
มื้ออื่นก็เบิกทรัพย์ก็สิมา โค้งสุดท้ายแต่ว่ามันมีเลขมาอยู่
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันส่งมาให้
ครับ
มันมีจากที่มาอยู่
อ๋อ
มา
เด็กมีที่มา
มีที่มาครับ
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันมาบ่พ่อ
ตัวนี้บ่ทันสอบ
ตอนนี้เอาเลขฝันไปก่อน
เอาเลขฝันเอาเลขเข้า
ครับ
เอาก็ก้อนเงินก้อนคำไปก่อน
ก่อนเงินก่อนค่
ก่อนขึ้นก่อนค่ำนี่อีหยังพ่อ
ำแม่อุทัย
แมวไทย
อ๋อครับ
<laughs> แมวไทย
ฝันว่าจังไดก่อนพ่อ
บ่ฝันหน่อย
ฮะ
บ่ฝันหน่อย
บ่
เออนี่มีแต่ซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว
แต่ว่ามีความรู้สึก
มีความรู้สึก คือมันสิแม่นเลยล่ะ
ครับ
แต่ว่าพ่อคือเว้าส่งมั่นใจแท้
ห่วยบ่บันจังได๋ร้อยคูณร้อยไปเลยเด้
ร้อยคูณร้อยแล้ว
แม่นครับ บ่ให้หลายความที่เขียนๆนี่
เชียน
ครับ
คุณร้อยพันคุณพันละติพ่อ
เอาเริ่ม ครับ เอาจ่อๆง่ายๆเลย
จ้า
จ้า
642ครับ
มวย
642
โอ้มาก็ได้รถแล้วพี่น้องเอ้ย
642
บ่ได้เว้าหยังหลายตัวนี้
บ่ไปหยังบ่ไปก็คือเก่าไหม
อืม
642ที่พ่อ
ครับ
คือเว้าถูกใจแท้เนาะบ่า
แน่
จำไว้
642
ไปจัดมาแล้วที่พ่อ
ครับ
ตัดเอาอยู่หั่นละที่สองตัวก็ได้
เดี๋ยวจะฟัง
เอาบอกสู่ฟัง
642ไอ้เนาะ
จ้า
942เบิดทรัพย์เห็นเมื่อวาน
อื
โอ้
เพิ่นเห็นเก้าผมเป็นหก
เก้ากับหก
ครับ
เห็นอยู่ไสคุณพ่อ
อยู่แม่เทวีแหละ
โอ้อุทัยเทวี
ครับ
ก่อนเงินก่อนค่ำพ่อ
ก้อนก้อนเงินก้อนคำนี่แหละ
ก้อนเงินก้อนคำสองบ่ครับ
ก้อนคำ ก้อนทองก้อนคำสาม
สาม
ครับ
ก่อน
มื้
มี
เงิน
อนั่นเอาเบิ่งของก้อนเงินบ่คือก้อนคำมื้อนั้นหึ ที่เห็นอัน
ก้อนทอง
ก้อนทอง
ก้อนทองครับ
ก้อนทอง
ครับ นั่นล่ะ
เมื่อนั้นเห็นตัวใดก็คือพ่อ
เมื่อนั้น จ่ายเห็น สองเนาะยายเห็นสี่เนาะ
ครับ
แม่น
แม่นค่ะ
บาดเมื่อวานผมมาจับผมเห็นหกผมเลยบอก6
เมื่อวานเห็นหก
4 2
โอ้ยมันสิเกลียดหยังมาก
บาดอัน
ผู้ใด
เบิกทรัพย์มาปัน
เพิ่นห้องไปแม่พ่อ
นั่นน่ะยังไปเก่ามัน
เพิ่นห้องไปแม่อุทัย
ห้องแล้ว
แกนหวง
เบิกทรัพย์มาปันพ่อ เก้า
พ่อรัด
แต่ละคนเห็นบ่คือกันตัวนี้
942 ว่าซั่น
ก็ซ้ำตัวเดียวกันนี่ล่ะพ่อ
เอาจักว่าเลยล่ะเอามันคือสิแม่นซะแล้วก็เลยวาจั่งซี้141คือเก่า
ตัวเดียว
141ก็มีคือเก่า
ก็คือเก่าบ่หนี
141
เน้นล่างอย่างเดียวคือ
สองตัวเอาตัวใดเนี่ยพ่อ
9779
มีตัวใดแน่พ่อ
ได้สองตัวล่าง79นั่นแหละ79 97นั่นแหละ
มันมีจักชุดพ่อ
79 นี่เอาล่างอย่างเดียวบ่พ่อ
ครับครับล่างอย่างเดียว
79ล่างอย่างเดียว
ครับ79 97ล่าง
ตัวเลขมันมี
เห็นปะ
642บ่พ่อ
ครับ642เลขสามตัว
642 942
ครับ
14
141
141
เอาหมุนเอาในนี่รถบ่พ่อ
ครับ
ให้เพิ่นหมุนเอา
นั่นละ หมุนหันก็ได้คันว่ามันหมุนหันก็ได้มันสิเป็นตัวไหนน่ะเด้ มันได้แค่นั้นได้ล่ะ
เอาพ่อคันพ่อจับสองตัวพ่อสิ ลงทุนตัวใดเนี่ยจ้ะ
มันลงไปเมื่อคู่ตัวไหมระหว่าง42กับ41นะ
อ๋อ42 41
ครับ42 41ผมลงไปแล้วผมซื้อลอตเตอรี่ผมเงินแล้วมันเลยมันมีความมั่นใจหลายปัน
ฝันดีมันบ่พ่อ
มือก็เลยไปจับ ฮะ
ซื้อมาแล้วมานอนฝันดีมันบ่ครับ
ฝันดีเนาะ มันว่าตาจะเป็นจังนี้จังนี้
ครับ
ด้านหน้าเดี๋ยวว่ามันคิ้วจังซี่จังนี้
คันเป็นจั่งซี้ตามลัทธิของพ่อนี่มันได้เงินมันบ่ครับ
ได้เงินครับ มันได้เงินนะ
ครับ แสดงว่าแม่น
เพราะมัน
ลัดไว้เบิดโลด
แล้วคันนะ อยู่แล้ว
บ่หลายดอก
อยู่แล้วคันเนาะอยู่สั่งมั่งแล้ว
บ่หลายดิผมว่า
บ่หลาย
เพราะเลขมันอยู่วงเดียวกัน
ครับ
เท่านั้น โอ้
ด้านด้วยหมดเด้
หมดเลยหมด
เจ็ดเก้าล่างมันบ่พอ
มั่นใจแล้วมั่นใจเด้มื้อเช้าฝากร้านไปซื้อแล้วซุปไปซื้อไม่กูได้ร้อยคูณร้อยก็หมด 600 100คูณร้อย้เลขสามตัว
โอ
อ๋อ
ทั้งหกทั้งเก้ากูได้ เดี๋ยวมื้อแรกกูนอนอีกก่อนกูจะฝากไปซื้ออีกเดี๋ยวน้องหาเลย
79นี่ล่างอย่างเดียว
ครับ79 97ล่างอย่างเดียว
79 97 ล่างอย่างเดียว
คันมักบนเก่าขึ้นผมก็บ่ได้เด้แต่ว่าผมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะ
9779 หนูพอ
ครับ
มันอยู่ในชุดเดียวกันตัวนี้ที่ว่าซื้อแล้วมาฝันนี่แม่นบ่
ครับครับมันอยู่ในชุดเดียวกันนี่ไหม
ฝันเดียว ฝันดีแล้ว
ผมก็บ่ได้ซื้อแล้วว่าหลายอยู่นี่
อืม
นอกจากแต่ว่า มื้ออื่นมื้อเฮือนี่เลขเขาเจ้าสิมา
มันสิเข้ากันบ่ติ
เลขหลานมันสิมามันสิเข้ากับของผมจักตัวบ่
อืม
ปกติเข้าแม่นบ่พ่อเลขอันเพิ่นมาให้
บางอันเขาเจ้าถือบ่ฮู้จักนำเขา
โอ้ย
เขาถือทั้งบนทั้งล่าง
เป็นเลขลับ
แม่นเขาเจ้ามาจากไสรู้จักหลานเขาเจ้ามาถือ
แต่ว่าเพิ่นสิโทรมาบอกพ่ออยู่บ่จ้ะ
เพิ่นสิโทรมาบอกใกล้ๆมื้อบ่โดนดอกอีกมื้อสองมื้อนี่ละ
ค่ะ จ้าจ้า
บ่ฮอดเลขออกหรอกเพิ่นสิโทรมาบอกโลดเพิ่นสิมาบอกให้แต่ว่ามันสิเข้ากับเลข
ค่ะ
ที่ม่วนนี่ว่าซั่นนี่มันสิเข้าจักตัวสองตัวบ่
สามตัวนี้พ่อมักตัวใดหลายจ้า สามตัวเน้นตัวใดจ้า
สามตัวก็4 2 4 1แล้วไง คู่นี่ละกันมาเป็น1ก็เป็น2วะใช่
ว่า41กับ42เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ นี่ละ ตัวมัก นี่เท่านั้น
คันเน้นชุดสามตัวได้พ่อ
เงินสามตัวก็ห้วย มักสองบ่ได้หลาย
642
ครับ 6 2 9 4 2นี่
642 642 942อันนี้เป็นชุดเน้น
ครับ เท่านั้น
คือจังไดก็ให้ติดสอง
ครับต้องให้ติดสอง
ครับ
คันรุดลงมาจะเป็นหนึ่งบับเลยเดี๋ยวนี้ ผมว่าในใจเด้
ครับ
เป็นเท่านั้น
เพราะว่าพ่อนี่แม่นเลขตัวเดียวนี่แม่นขนาดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
คันเลขตัวเดียวตัวใดพ่อ
ว่ามัน ว่ามันไม่ใกล้เติบอยู่ดีแหละ
ครับตามที่ฟังประวัติมานี่ครับ
ตาม ตัวมันฝันมันเห็นมันรูปเป็นรูปเป็นร่างผมไม่ได้จำได้ลัทธิแล้วนะ ก็สิว่างกัน กล้วยก็สี่แล้วกล้วยก็เป็นสี่แล้วสองสองตัวมันจะบ่สองบ่สองสองคือมันจะเป็นหนึ่งหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่งก็เป็นว่ามันมีสี่มาขันอยู่ ผมว่า
ที่มาขันนี่แล้วที่
สี่มาขันนี่แหละมันต้องมีสี่มาก่อน
พ่อเบิ่งดูพ่อแม่นบ่ครับ
ครับ
จับรัดไว้ให้หมดเลยพ่อ
ครับนี่ละ
บ่ให้รอด
โอ้ยเป็นตัวงามเติบแม่นแท้แน่นอนมา
โอ้แม่นแท้แน่นอนมาสั่นพ่อว่า
พูนนะเว้ย
แก้ปากใส่เลยเว้ยพ่อ
ถือใจคัก
เอาพ่อมานี่ก่อนบาดนี่
ฮะ
ครับตรงๆเด้อครับนิ่งๆ
ถือใจอีพ่อรัดแล้ว
เอานิ่งๆไว้พ่อตัวมักตัวชอบตัวได้ก็พ่อ
อะไรที่สองอ่ะนะ9 4 2 6 4 2อ่ะนะ
79ไปใช้ครับพ่อ
7 9ลงล่างอย่างเดียวครับ7 9ลงล่างเนี่ย
79 นี่อยู่ล่างอย่างเดียวที่พ่อ
7 9 ก็7 ครับ
เอาพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอเด้อครับ
มีสูตรท่าบ่พ่อ มีสูตรท่าบ่ครับ
บ่ละ
บ่หรอ
อ๋อ62ก็มี
เอา
บ่มีกันท่าอันบ่พ่อ
บ่กระตาเขาจะว่าเพิ่งเป็นให้แต่เขาจะว่า เอาตามนี้ละ มักเก่าบ่มักก็บ่ได้ว่าดิ
ครับ
เนาะ
ครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพ่อเนาะ
เขาจัด บ่มักก็บ่กันถือก็เอาผมก็บ่ได้ว่าดอกว่าคันว่าของฉันคือจังมันเป็นการท้าทายบ่ว่า
หยุด หยุดก่อน หยุดก่อนพ่อ
พ่อท้ายคลิปก็ พ่อมีหยังฝากถึงพี่น้อง FC บ่ครับ
ห้อยก็บอกอยู่แหล้วอีพี่ก็เอาเด้อกันบ่ให้บอดไปก็ซื้อได้ล่ะ ซื้อรถ
ตัวใดล่ะพ่อ
92อ่ะนะ อ่อน942อ่ะนะ
942
942กับ642
มีอยู่สายฟาดเลยบอกว่า
ซื้อรถ ทุกหน่อย ฮะ
มีอยู่สายฟาดเลยฟาด
มีอะไรฟาดรถมันจะบ่ทันจังนั้นสิบ่ได้
ครับ
เลื่อน มีหน่อยก็ซื้อตามหน่อยพวกมี12 บาทเก่าแล้วได้1,000ก็พอแต่ต้องงวดไหม
ครับ
เห็นอยู่ใส่กวาดเอาเลยบ่พ่อ
เดี๋ยวนี้ใช้กวดรถสิบอกให้
ตัวใดพ่อ
แถว642ครับผม
642
ครับ
ตะลุ่มเนี่ยพ่อ
แต่ลุ่มรถลุ่มกับล่างก็9 7 7 9เอารถนี่แค่นั้น
น้อยๆแค้นๆ
ครับน้อยๆ
ให้หน่อยกันเขียนมาให้
โอ
แข็งๆ
หลายดอก
ครั้บ
ตัวเดียว
คัน
ครับ
โคโล
ให้หลายมันเสียหลาย
ขอบคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณ
ครับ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 
ครับ
หลายๆครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมาก